ทำไมเราถึงควรทำประกันบำนาญครับ
เวลาเราซื้อประกันบำนาญเนี่ยวิธีคิดมันจะแตกต่างกับพวกประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพ คือเรายังอยากที่จะจัดการความเสี่ยงอยู่นะ เพียงแต่ว่าความเสี่ยงที่เราจัดการอะแม้มันจะอยู่ในข่ายของประกันชีวิตเหมือนกันเนาะแต่ไอ้เจ้าประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะไม่ได้โอนความเสี่ยงเรื่องของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรออกไปนะคะ แต่เราจะโอนความเสี่ยงเรื่องของการบริหารจัดการพอร์ตยามเกษียณออกไปมากกว่า คือเจ้าประกันบำนาญเนี่ยวิธีการของมันก็คือการที่วันนี้เราทำงาน แล้วเราอยากจะได้ระบบบำนาญเป็นของตัวเอง เราก็เลยเลือกที่จะให้บริษัทประกันเนี่ยเขาเป็นคนช่วยบริหารจัดการ แล้วก็สร้างระบบของบำนาญเนี้ยแทนเราเนาะดังนั้นในวันที่เราทำงานค่ะ เราก็จะมีหน้าที่เก็บอย่างเดียวเลย ก็คือส่งเบี้ยส่งเบี้ยส่งเบี้ย แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งตามอายุเกษียณที่เรากำหนดไว้ เช่น ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า แบบเนี้ยเราก็จะกลับด้านและบริษัทประกันเขาก็จะจ่ายเงินเป็นเงินบำนาญให้เราคล้ายๆกับการซื้อระบบบำนาญของข้าราชการเลย แต่เราทำสิ่งนี้ด้วยตัวของเราเอง ผ่านระบบของประกันเอกชนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเหตุผลในการซื้อประกันบำนาญเนี่ยมันจะแตกต่างกับการจัดการความเสี่ยงเรื่องในชีวิตอย่างอื่นๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นการจัดการความเสี่ยงในช่วงเกษียณอายุมากกว่า เพราะว่ามันสบายกว่าในการที่จะบริหารจัดการพอร์ตการลงทุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องพยายามบริหารจัดการแล้วก็คำนวณตัวเลขให้ดีด้วย ว่าเราควรจะซื้อประกันบำนาญในวงเงินที่เหมาะสมของเราเนี่ยเป็นวงเงินเท่าไหร่เนาะซื้อมากไปก็ไม่ดี ซื้อน้อยไปก็อาจจะไม่พอเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจุดหนึ่งในการเลือกซื้อประกันบำนาญนั่นก็คือการคำนวณเรื่องของเงินยามเกษียณอายุด้วยนั่นเองค่ะ